สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความทุเรศความสารเลวความชั่วชาติของไอ้คนฝั่งนรกค่ะความอิจฉาริษยามันล้ำหน้าล้ำตาออกมาถึงขนาดนี้เลยไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะไม่น่าเชื่อว่าจะคิดกันได้ขนาดนั้น
กราบบูชา บูชาขอพร โลกลังก่อนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธาบูชาวันทาเจ้า ตั้งไว้เจ้าให้เป็นมงคลมนเตือนใจ แห่งอำนาจเทพเทวาให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งใดประทานให้ทั้งปวง การบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า
ค่ะถ่ายทอดกันหลายช่องนะคะแคปชั่นก็คือว่า เหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยร่วมใจกันซ้อมท่าใหม่เพลงใหม่ในการรำขอพรให้กับไอ้พวยกับอีเถิกที่จะไปสู้คดีครั้งนี้นะคะ ก็พอเพลงขึ้นมาคุ้นๆไหมคะ เพลงที่ขึ้นมาคุ้นหูไหม คุ้นหูเพราะอะไรเราได้ยินมาก่อนหน้านี้สี่ซ้าห้าวันก่อนเมื่อตอนที่มุกกับเมเดย์ไปเรียนรำกับคุณครูอาจารย์นาฏศิลป์ ที่กรุงเทพนะคะ ก็เป็นเพลงรำบวงสรวงอันนี้เนี่ยแหละ คนพวกนี้อยู่มาตั้งนาน ไม่คิดที่จะเอาเพลงนี้มาร้องมารำหรือไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่พอเห็นมุกกับเมเดย์ไปหัดรำและมีเพลงนี้ขึ้นมาก็คงเข้าไป search ไปหาดู แล้วก็เอามาก๊อปปี้เอามาตัดหน้าเอามาทำแบบเขาบ้าง ทุเรศไหมคะ เมื่อวานคงเห็นว่าเขาไปติดต่อจะไปดูเรื่องการรำที่คำชะโนดอีพวกนี้ก็เลยเอามาตัดหน้าบ้าง มาซ้อมรำกันใหญ่แล้วก็รำแบบเดิมๆนั่นแหละค่ะ ไม่ได้มีคุณค่าทางศิลปะอะไรเลย แต่เอามาตัดหน้าเขาเท่านั้นเองเอามาตัดหน้าน้องมุกดูความเลวของพวกนรกนรกค่ะ เรื่องแบบนี้ดิฉันว่าคนพวกนี้ไม่กล้าคิดทำเองหรอกถ้าอีเถิกไม่สั่ง ให้ตัดหน้ามุก ให้ตัดหน้าเมเด ยิ่งเห็นว่ามุกกับเมเดมีคนขอจะให้รำเพลงใหม่แล้วแต่เขายังบอกว่าท่าเขายังไม่ได้เดี๋ยวขอ รอให้ซ้อม ให้เต็มที่อีกสักสองอาทิตย์เดี๋ยวอีพวกนี้มันต้องเอามาตัดหน้าก่อนแล้วก็เธอบอกคนอื่นเพื่อจะบอกคนอื่นว่าเป็นมุกกับเมเดต่างหากที่มาเลียนแบบพวกมันดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลองหรือเรื่องอะไรต่างๆหลายๆอย่างก็ตามทีมันทำให้เราแน่ใจว่าคนพวกนี้ เลียนแบบฝั่งสวรรค์ทุกอย่าง จะอิดดินประสานอย่างนู้นอย่างนี้ทุกอย่างก๊อปของเขามาแล้วไม่มีปัญญาสู้เขาได้ เดี๋ยวไปดูว่าดิฉันมีหลักฐานมาให้ดูว่ามุกกับเมเดลำเพลงนี้มาก่อนไปดูคลิปค่ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ลำบวงสรวงพวกข้าลำพรยกยอก่อนอ่อนโทเท วา เสด็จไทยเสด็จลำบูชา
นั่งลง
ยอ
วันมือ
วันทา ลำบูชาบวงสร
ดีจับมือ
วง น้อม
นี่ค่ะหลักฐาน ดิฉันว่ามันน่าเกลียดนะ มันน่าเกลียดที่มาทำอย่างนี้ถ้าพวกคุณคิดทำกันมาก่อนเคยเปิดเพลงนี้อะไรกันมาบ้างคงไม่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่พอเห็นเขาไปเรียนรำมาเขา มาเอา ตามแบบอย่างเขา จริงๆถ้าสมมตินะคะว่าไปขอเรียนจากเขามันอีกเรื่องหนึ่งจริงๆ สมมุติว่ารอให้มุกเขารำเมเดมาลำแล้วก็คุณอยากจะไปหัดรำคุณไปเรียนรำกับเขานี่มาคิดท่าใหม่อะไรของตัวเองทำเป็นว่าเป็นความคิดของตัวเองทุเรศมากเลยค่ะจริงๆนะคะยูทูบเบอร์ ผู้หญิงในนาดงดอกเนี่ยขี้อิจฉาจริงๆค่ะ แต่ละคนเอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะพูดยังไง มาปกติกระเตียอุ้ยวันนี้มาซ้อมรำท่าใหม่จะขอพรให้ลุงป้าขอไปเถอะลุงป้ามึงขอยังไงก็ไม่รอดค่ะ เดี๋ยวแจ้งข่าวนิดนึงด้วยว่าเออเพิ่งไปเห็นช่องของทนายสมเกียรติมาบอกว่ามีการส่งตัวส่งสั่งฟ้องนะคะในคดีการพนันวันที่สามสิบดังนั้นก็เป็นที่เปิดเผยแน่ชัดว่าสามสิบ เป็นคดีการพนัน จะเอ่อเลื่อนอ่านหรือเปล่าอันนี้ ดิฉันได้แค่คาดเดานะคะแต่สามสิบมีคดีการพนันแน่นอนทนายถึงต้องรีบมาก่อนก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ใช้นงกนบล่ะ นงกนบอุตส่าห์พาไปปฏิเสธตอนนี้ไปเป็นคดีได้อีกคดีหนึ่งแล้วสมน้ำหน้า รำบวงสรวงรำขอพรกันยังไงยิ่งขอพรลุงป้ามึงยิ่งโดนคดีหนักขึ้นเพราะเป็นแบบนี้ไงคะ เพราะอิจฉาริษยาคนอื่นเขาใครเขาทำอะไรไปก๊อปปี้ไปแย่งชิงไปตัดหน้าเขาตลอด ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คนนำทีมก็อีกนะตามเคยค่ะมีไอ้ชัย อยากเด่นอยากดัง อยากเด่นอยากดัง อยากสวยกว่าน้องมุกอยากรำสวยกว่าน้องมุก แย่งเต็มที่เขาไปเรียนเพลงอะไรมากูต้องเอามาลำก่อนแล้วดูท่าที่คิดดูความต่างกันของความชดช้อยของการรำก็แล้วกันค่ะแทนที่จะคิดว่าเออเขาไปเรียนมาเดี๋ยวเรารอให้เกียรติเขาก่อนให้เขารำก่อนแล้วเราอยากจะรำจะไปฝึกก็ไปขอฝึกท่ากับเขา นี่มันเป็นการบอกเลยว่าชัดเจนสวรรค์กับนรกแยกกันชัดเจนนรกคอยฉกชิงวิ่งราวคอยแย่งสวรรค์ตลอดเวลา แย่งร้านค้ากลับคืนมาทำรั้วเป็นแนวกั้นเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูว่าสวรรค์จะยอมนะคะ สวรรค์อย่ายอมนะ ออกมารำสวยๆให้พวกมันได้เห็นว่าไอ้ท่าที่พวกมันประดิษฐ์กันนะมันก็เป็นท่ายุบๆแบบเดิมๆมาแหละ เอาแบบเดิมๆย่ำเท้าแบบเดิมๆไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนมือเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนเพลงเท่านั้นเองค่ะ เพลงนี้มันมีมาตั้งนานแล้วทำไมไม่คิดจะมาทำก่อน พอเห็นฝั่งสวรรค์เขาไปเรียนมาอุตส่าห์ไปเสิร์ชไปหาไปเอามาบ้าง ไม่รู้สึกสมเพชตัวเองกันเลยเหรอคะไอ้ที่ลำลำกันอยู่นะอายุมากกว่าน้องมุกตั้งเท่าไหร่ ทำไมอิจฉาเด็กถึงขนาดนี้คะ กีดกันไม่ให้เขารำจนเขาต้องไปรับงานรำเองก็ทีหนึ่งแล้วนะ นี่ยังยังมาแย่งเพลงเขาอีก เขาเสียเงินเรียนมานะคะ คนพวกนี้นี่นรกจริงๆค่ะนรกจกกระเปดจริงๆ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกับความนรกนรกของคนพวกนี้จริงๆแต่ละคนนี่ โอ้โห ตัวเป้งตัวแม่จริงๆเลยค่ะ แต่เห็นไหมคะมันมาซ้อมรำเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งคือ ไอเด็กผีนั่นวิ่งไล่ตีคนนู้นคนนี้เขาใครไปรำมันก็วิ่งไล่ตีไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน